สวัสดีค่ะผู้ชมทุกคน วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมารับคำท้านะคะ จาก channel โมมุกแฮปปี้นะคะ หรือว่าพี่มุกกันเองนะคะ เป็น Call Squishy Tag นะคะ มีอยู่ สาม ข้อนะคะ ซี อาร์ คนสร้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูข้อแรกนี่นะคะจิ๊บก็จดมาหมดแล้วนะคะ นี่เลยนะจดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มีอยู่ สาม ข้อนะคะ ก็คลิปนี้จะไม่มีท้าต่อนะคะ ถ้าใครอยากทำก็ให้ ซี อาร์ คนสร้างด้วยเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะ Squishy เลือก Squishy ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C นะคะ ก็จะขอเลือกเป็นคัพเค้กค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว C ข้อที่สองนะคะ อยากให้สกูชี่ชิ้นไหนกับคนที่เรารักหรือว่าคนที่สำคัญอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นโดนัทคิสซี่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ค่อนข้างที่จะชอบคิสซี่นะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เลือกสกูชี่ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรคำจากคำว่า round legger เราไม่แน่ใจนะคะว่า round legger นี่ว่าแปลว่าอะไรนะคะ เราไป search มาจาก Google มันน่าจะแปลว่าเอิ่มเครื่องเสียงนะคะ หรือว่าลำโพงเกี่ยวอะไรกับเสียงสักอย่าง ก็เลยขอเลือกเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นแคคเกอร์แมวนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงหักได้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าถูกหรือผิดนะคะ ถ้าเราคำท้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็เข้าใจมาอย่างนี้นะคะ ค่ะก็ไปแล้วนะคะกับการรับคำท้านะคะ จากพี่มุกมุกแฮปปี้นะคะ หรือว่า Call Squishy Tag นะคะ คลิปนี้นะคะไม่มีท้าต่อนะคะ จะไปทำก็บอกให้ ซี อาร์ คนสร้างนะคะ เพราะเราจำ ซี อาร์ ไม่ได้นะคะ ก็เลยให้ ซี อาร์ คนสร้างแล้วกันค่ะ ก็โอเคนะคะคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย